ห้องนี้มีแค่ฉันกับเสียงที่ยังไม่ดัง ไฟสลัวที่ผนังฉันยังคงฝันกลางทาง เสียงเบสที่กำลังมากับคำที่ยังไม่พอ เปิดไมค์รอให้เธอฟังในสตูดิโอ ข้างนอกเงียบแต่ใจฉันตอนนี้ ตีหนึ่งกว่าๆไม่มีใครมีแค่บีท เนื้อที่เขียนก็ไม่รู้จะดีพอไหม แต่หัวใจมันบอกให้ลองอีกสักครั้งในคืนนี้ ฉันนั่งมองไฟ LED กระพริบตามคอร์ด เสียงกลองดังเหมือนใจที่ยังไม่หยุดจอด โลกนี้มันกว้างไป แต่ฉันก็ยังรอต่อ ให้เสียงนี้มันพาฉันพ้นออกจากห้องนี้สักวันห้องนี้มีแค่ฉันกับเสียงที่ยังไม่ดัง ไฟสลัวที่ผนังฉันยังคงฝันกลางทาง เสียงเบสที่กำลังมากับคำที่ยังไม่พอ เปิดไมค์รอให้เธอฟังในสตูดิโอ
ฉันยังไม่ดังแต่ใจยังดังมันฝันมันชัดแม้ว่าไฟจะพังเสียงร้องยังคงต้องดังในหูแม้ไม่มีคนฟังฉันก็ยังอยู่จอคอมยังเปิด DAW ยัง run Preset นี้มันยังค้างวันนั้น Mix ยังไม่ลง master ยังใกล้ฉันจะไม่หยุดแม้ใครไม่เห็นใจ
Yo ห้องนี้ไม่มีแสงแฟลชแต่ใจยังแฟลชมันติดเอฟเฟกต์แรกไปเหมือนกำลัง test Mix ให้ตายก็ยังไม่ perfect แต่จะเป็นชื่อที่ดังในคำและทำนอง เพลงฉันมันเล่ายิ่งเก่ายิ่งชัดไม่ต้องมาล้านแค่จริงก็พอแล้วครับ ทุกคำที่ฉันเขียนมาจากใจ ไม่ fake ไม่ปลอมเหมือนใครที่ขายวันนี้ยังไร้คนไลค์แต่ฉันมั่นใจว่าสักวันมันไกล ห้องนี้มีแค่ฉันกับเสียงที่ยังไม่ดัง ไฟสลัวที่ผนังฉันยังคงฝันกลางทาง เสียงเบสที่กำลังมากับคำที่ยังไม่พอ เปิดไมค์รอให้เธอฟังในสตูดิโอ
Today, I am the one tired. And tomorrow, I will be most confident.